30,000 40,000 50,000 ตอนนี้นะครับ
โอเคค่ะ แม่น้อยอุดรชาแนลจะพาไปดูเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันค่ะ มา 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 มาดูด้วยกันนะคะ
<laughs> ผมดูแล้วไม่ผิดนะครับ ตบหัวไม่ผิดนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณเปิดช่อง YouTube มาเพื่อจะด่าพวกกันเองนะครับ หรือว่าจะระหอกระแหงกันเองนะครับ คุณเปิดมาทำอะไรนะครับ เปิดมาทำอะไรนะครับ ถ้าจะเปิดแบบนั้นนะครับ ทำเหมือนอีนางชะนีนะครับ ที่มันไม่เปิดสร้างรายได้นะ เอาเลยนะครับ เล่นเลยนะครับ เฉพาะเป็นบางคนคนๆ ไปไหม อีนางชะนีมันเล่นไง มันเล่นคนเดียว มันไม่เล่นคนอื่น จริงๆ นะครับ ถ้าใครไปเข้าข้างมัน ท่านผู้ชมรู้ไหม มันกดติดตามเลย กดติดตามไม่พอนะ มันคอมเมนต์อีก <laughs> มันถูกใจนะครับ มันถูกใจ อันนี้เขาบอกจริงๆ นะครับ นางนี่นะครับ ไม่ไปทะเลาะกับใครนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ มันจะทะเลาะอยู่คนเดียว ท่านผู้ชมสังเกตไหม มันหายไปนะครับ หายไปจากหน้าจอ แต่ว่าท่านผู้ชมรู้ไหม เขายังคอมเมนต์อยู่นะครับ ผมตามไปดูหมดแหละความเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้นะครับ ผมยังรู้นะครับว่าใครนะครับ ไปอยู่ตรงไหนบ้าง ใครมีพฤติกรรมยังไงบ้าง ฉะนั้นนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ไม่ต้องไปแบ่งรายได้ให้ใครหรอกนะครับ เพราะรายได้ตัวเองมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นขอบอกคุณหน่อยนะครับ รายได้ตัวเองมันก็ไม่มี มันไม่เกิดอีกแล้วนะครับ ไม่เกิดจริงๆ นะครับ ถ้าคุณเกิดนะครับ เอาไม่ต้อง 3 เดือนนะ 4 เดือนนะครับ ถ้าคนดู 69 คนเนี่ย 80 คนน่ะ ถ้าคุณได้ตังค์จาก YouTube คุณไปอมขี้ควายก้อนใหญ่ๆ นะครับ อมเต็มปากกูรูแล้วก็มาพ่นใส่หน้าผม พูดอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะกราบคุณด้วยนะครับ ถ้าคุณได้เงินจาก YouTube ฉะนั้นนะครับ ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทาง เพราะว่าคุณก้าวเดินพลาดแล้วนะครับ แต่การที่คุณพลาดนะครับ คุณกลับมาสิครับ กลับมาขอโทษนะครับ กลับมาขอโทษ แล้วท่านจะได้สิ่งที่ท่านเคยได้นะครับ กลับคืนมา ถึงแม้มันจะได้ไม่ครบ 100% นะครับ แต่ว่ามันยังได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ FC ก็ยังนะครับ ก็ยังให้กำลังใจนะครับ ยูทูบเบอร์กลุ่มนั้นอยู่นะครับ ยังให้กำลังใจอยู่ว่า เผื่อสักวันนะครับ คุณจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจนะครับ กลับตัวเป็นคนดีนะครับ กลับมาสู่บ้านทรายทองเหมือนเดิมนะครับ เขาก็หวังเช่นนั้นนะครับ หากเมื่อคุณนะครับ เขาหวังเช่นนั้น FC หวังเช่นนั้นนะครับ คุณยังเดินเตลิดเตเลย เรียกก็ไม่หันนะครับ ทำเป็นหูทวนลมนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ อย่าไปเปิดมาเลยนะครับ ไปเล่น Facebook โน่นนะครับ ไปกดไลค์กัน ไปคอมเมนต์กันนู่น อย่ามาเล่น YouTube เลยนะครับ หากว่าคุณจะมีการสร้างรายได้หรือนำเสนอ
มา มา แม่น้อยอุดรชาแนล จะมาพาไปดูเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะ มานะจ๊ะ แต่อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่น้อยอุดรชาแนล จะพาไปดูข่าวเชฟยันด้วยกันค่ะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับนะคะ
ผมเชื่อเถอะนะครับ เชื่อเถอะนะครับ ไอ้ 69 70 คนดูนะครับท่านผู้ชม เผลอกดเข้าไปกดออกด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ขอบอกจากใจจริงๆ ว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับ ขนาดของผมคนดูเป็นหมื่น คนดูอีหลีท่านผู้ชมนะครับ ต้องขอบพระคุณมากมายนะครับ ไม่ชมตอนนี้ก็ชมย้อนหลังท่านผู้ชม อย่างไม่ได้นะ ใช่ไหมพี่แก อย่างไม่ได้นะครับ ก็จะมี 5,000 6,000 เนี่ย ไม่ใช่ 300 นะครับ กดรวมคลิกแล้ว 300 อันนี้อีหลีนะครับ อีหลี ผมบอกจากใจว่า โอ้ย บางอันท่านผู้ชม 300,000 นู่น ไปดูคลิปพายุผมอะ 300,000 กว่าเว้ย บักอย่างคัก <laughs> ก็จะมีนะครับ อันไหนที่ประเด็นเด็ดๆ ก็จะมีสองสามหมื่น หมื่นขึ้นกันแล้วกันนะครับ ขนาดหมื่นขึ้นท่านผู้ชม โอ้ย กว่าจะได้ตังค์ กว่าจะครบ 28 วันท่านผู้ชมเนาะ มันยังยากอยู่นะครับ อันนี้อะไรนะครับ 60 พะนะ 69 70 ก็บ่ฮอดท่านผู้ชม มันสิได้
สวัสดีค่ะ แม่น้อยอุดรชาแนลจะพามาดูข่าวเชฟยันด้วยกันนะคะ อย่าลืม อย่าลืมไปติดตามช่องต้นฉบับด้วยนะคะ เชฟยันค่ะ แม่น้อยจะพาไปดูข่าวเชฟยันด้วยกันนะคะ มา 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 ไปดูด้วยกันค่ะ มาไปดูข่าวเชฟยันด้วยกันนะคะ โอเค แม่น้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยนะคะ ถ้ารักแม่น้อย ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปดูข่าวเชฟยันด้วยกันกับแม่น้อย แล้วอย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่น้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น